วัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 252 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะ สนใจองค์ไหน ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะพี่ ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ Line ID นะคะ BBIW 999 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ สนใจองค์ไหนก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะ ราคาหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยแล้วกันนะคะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเชย เป็นเหรียญหลวงพ่อเชยวัดเจษฎารามนะคะ ปี 2494 นะคะ พี่เป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะ นี่เลยนะคะ พี่สภาพเหรียญนี่สวยสมบูรณ์นะคะ พี่ เหรียญของหลวงพ่อเชยนะคะ เป็นเหรียญสวยเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพสวยนะคะ ปี 2494 นะคะ พี่ เป็นเหรียญของหลวงพ่อเชยนะคะ วัดเจษฎารามนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้ทางไลน์นะพี่ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อเชยนะคะ สนใจรายการไหนก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญของ พระพุทธชินวงศ์นะคะ พี่วัดปากคลองนะคะ ปี 2478 นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินวงศ์นะคะ พี่ ปี 2478 นะคะ เหรียญนี้มีสภาพเหรียญนี้สวยสมบูรณ์นะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์เลย เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่ เหรียญพระพุทธชินวงศ์นะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นพระรอดนะคะ พี่อันนี้จะเป็นพระรอดกุมหาวัน สภาพเนื้อดินเก่านะคะ พี่องค์นี้นี่เลยนะคะ เนื้อดินหนึบหนับเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ นี่พระรอดกุมหาวันนะคะ เป็นเนื้อดินสภาพสวยนะพี่นะนี่สภาพเนื้อดินหนึบหนับแบบนี้เลยนะคะนี่ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่พระรอดกุมหาวันนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ องค์ต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุข วัดป่าโคงมะขามเท่านะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยนะคะ นี่ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะนี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะนี่สภาพเหรียญนะพี่นะ นี่เลยนะคะชัดเจนเลยนะพี่นะเหรียญนี้เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่นะทักไลน์กันมาได้เลยนะคะพี่ราคาหลักร้อยนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหมูนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหมูร5นะคะพี่ เป็นเหรียญหมูร5นะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะพี่ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะนี่เลยนะคะพี่เหรียญหมูร5นะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะพี่นะเหรียญนี้นะคะนี่สภาพเหรียญนะคะชัดเจนนะพี่นะ เหรียญนี่สวยสมบูรณ์คมชัดนะคะเหรียญหมูร5นะคะพี่ เป็นของรัชกาลที่5นะคะนี่เลยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินเก่านะคะเปิดราคาไว้ 2,500 บาทนะพี่นะเหรียญหมูร5นะคะเปิดราคาไว้ 2,500 บาทนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินนะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาเก่านะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะองค์นี้นะคะนี่เลย รูปหล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะนี่สภาพเขียวๆแบบนี้นะคะนี่ สภาพเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่เลยนะคะนี่ สภาพเนื้อเก่าๆเลยนะคะใต้ก้นนะพี่นะ จะเลี่ยมพลาสติกไว้นะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ800 บาทนะพี่นะ องค์นี้นะคะองค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะวัดสุทัศน์นะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณเจ้าขุนศรีนะคะของวัดสุทัศน์นะคะพี่ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะสายมูนะคะนี่เลยนะคะสภาพเดิมๆเลยพี่นะ เป็นหล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณนะคะเปิดราคาไว้700 บาทนะพี่เปิดราคาไว้700 บาทนะคะหล่อโบราณวัดสุทัศน์ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะคะพี่ เปิดราคาไว้700 บาทนะคะสนใจองค์ไหนนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพาตรงตามรูปนะคะพี่องค์ต่อไปกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จ เป็นพระสมเด็จลงรักเก่านะคะองค์นี้ เป็นพระสมเด็จลงรักเก่านะคะนี่เลยนะพี่นะเนื้อหามวลสารนะคะชัดเจนนะคะนี่ ลงรักเก่าๆแห้งๆมานะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ สภาพเนื้อแก่งๆเลยนะคะเนื้อหามวลสารชัดเจนนะพี่ เนื้อหามวลสารชัดเจนเลยนะคะสมเด็จนะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะสมเด็จ ลงรักเก่านะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะพี่ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะสมเด็จนะคะองค์ต่อไปนะคะจะเป็น เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะ อันนี้จะลงรักเก่านะพี่นะ สภาพรักล่อนๆนะคะ เนื้อนี่เนื้อเห็นเนื้อในเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะ นี่เห็นเนื้อในเลยนะพี่ นี่เลยนะคะ นี่สภาพรักล่อนๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญก้านมะลินะคะ ของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ เป็นเหรียญเก่านะคะ พี่เป็นเหรียญเก่านะคะเป็นเหรียญก้านมะลินะคะ ของหลวงพ่อมุ้ย นี่เลยนะคะ พี่สภาพเหรียญนี่สวยสมบูรณ์นะคะ พี่ สภาพเก็บเลยนะคะ พี่นี่เลยนะคะนี่ เป็นเหรียญก้านมะลินะคะ ของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่เหรียญก้านมะลิหลวงพ่อมุ้ยนะคะ800บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญของ หลวงพ่อเงินนะคะ พี่หน้าหนุ่มนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ ของหลวงพ่อเงิน สภาพใช้นะพี่นะ ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะคะ นี่เลยนะพี่นี่ ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะพี่นะ สภาพเหรียญนะคะ ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อย เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญเสมา เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ นี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ องค์ต่อไปนะคะ จะเป็นพระปิดตาของหลวง ปิดตาเนื้อผงนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ มีรอยยันด้านหลังนะคะ พี่ ปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นเนื้อผงใบลานเก่า ด้านหลังจะมีรอยยันนะพี่นะนี่เลยนะคะ นี่ องค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่ปิดตาเนื้อผง เอาไป700บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะ จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ องค์นี้ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ เป็นหล่อโบราณเก่านะคะ พี่ เป็นหล่อโบราณเก่าสภาพสวยเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ นี่ เป็นหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ นี่สภาพ ดูนะคะ พี่สภาพสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ นี่เลยนะคะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะ จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเก่านะคะ องค์นี้นะคะ สภาพเนื้อดินแห้งเก่านะพี่นะ ด้านหลังจะมีเป็นรอยนิ้วมือนะพี่นะ นี่สภาพเนื้อดินนะคะ เนื้อดินเก่าแห้งเลยนะพี่นะ ซุ้มกอนะคะ พี่ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเก่านะคะนี่มีรอยนิ้วมือนะคะด้านหลังนะพี่ สภาพเนื้อดินเก่าแห้งเลยนะคะนี่มันๆแบบนี้เลยนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ซุ้มกอนะคะ700บาท เอาไป700บาทนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะองค์ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตา อันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะพี่ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่หลังยันนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่หลังยันนะคะพี่เนื้อออกขาวๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ สภาพนะคะมีรอยยุงรอยยันชัดเจนนะคะพี่ปิดตา หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่หลังยันนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ปิดตาแข้งหมอหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ หลังยันนะพี่นะเปิดราคาไว้700บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นขุนแผนนะคะองค์นี้ จะเป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่อันนี้จะลงรักเก่ามานะคะองค์นี้นะคะ จะลงรักเก่าๆมานะพี่นะเนื้อหานี่ชัดเจนนะพี่นะ เนื้อหาชัดเจนนะคะนี่เนื้อดินเก่านะคะ ขุนแผนนะคะพี่เนื้อดินเก่านะคะลงรักเก่าๆมานะพี่นะองค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะพี่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะขุนแผนลงรักเก่านะคะสนใจองค์ไหนนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่รอยลงแลกเกอร์เก่าๆแห้งๆมาเลยนะพี่ นี่เลยนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะเปิดราคาไว้700บาท เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ องค์นี้นะคะองค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญเสมาของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังทิมนะคะสภาพใช้นะพี่นะ สภาพใช้สภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่ดูสภาพเหรียญนะคะนี่เลย สภาพใช้สภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่เป็นเหรียญเสมา หลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้หลังทิมนะคะนี่เลยนะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะพี่ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นหล่อโบราณนะคะพี่เป็นหล่อโบราณพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ เป็น เหรียญหล่อโบราณพระปิดตานะคะนี่เลยนะคะนี่ไม่ทราบเกจิเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่า เกจิไหนนะคะพี่ เป็นหล่อโบราณนะคะพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะพี่เปิดราคาไว้700บาท เป็นหล่อโบราณปิดตาไม่ทราบที่นะคะ700บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญเก่านะคะพี่เป็นเหรียญเก่าเนื้อทองแดงนะคะกระไหลทองนะคะ ไม่ทราบที่นะคะปี2466นะคะพี่ เป็นเหรียญเก่านะคะเนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะพี่ปี2466เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะนี่เลยนะพี่นี่ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะปี2466นะคะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพเก่าเก็บนะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ปี2466เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญนี้นะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ ปิดตาปู่ยิ้มนะคะอันนี้จะลงรักปิดทองนะคะพี่ จะลงรักปิดทองเก่านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ลงรักปิดทองเก่า สภาพรักร่อนๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ปิดตาปู่ยิ้มนะคะลงรักปิดทองนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท ปิดตาปู่ยิ้มนะคะลงรักปิดทองนะคะ800บาทนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นพระลีลานะคะของหลวงพ่อโบยนะคะพี่เป็นลีลานะคะของหลวงพ่อโบยนะคะนี่ เป็นหล่อโบราณนะคะเป็นหล่อโบราณลีลาของหลวงพ่อโบยนะคะ ด้านหลังนะคะพี่จะมีเส้นสายลายยันนะคะชัดเจนนะคะพี่นี่เลยนะคะลีลาหลวงพ่อโบยนะคะเปิดราคาไว้นะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้800บาท ลีลาหลวงพ่อโบยนะคะ800บาทนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่ สภาพเนื้อหาสาระนี่ชัดเจนนะคะนี่เลยนะคะพี่นี่เลย เนื้อหาสาระนี่ชัดเจนเลยนะคะเป็น สมเด็จนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะพี่เลี่ยมเก็บขอบแบบนี้นะคะนี่ เนื้อหาสาระนี่ชัดเจนเลยนะคะพี่สมเด็จนะคะเปิดราคาไว้นะคะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาท สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เลี่ยมเก่านะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะคะ พี่วัดศรีรัตนศาสดารามนะคะ ปี 2475นะคะ พี่เป็นเหรียญกลมนะคะ เป็นเหรียญกลมเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ พี่เป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ พี่เหรียญ พระแก้วมรกตนะคะ ปี 2475นะคะ นี่เลยนะคะ พี่สภาพเหรียญนะคะ เป็นเหรียญเก่าเก็บโบราณนะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่เหรียญกลมพระแก้วมรกตนะคะ800บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะเหรียญนี้นะคะ นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ พี่เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ นี่ สภาพเหรียญนะคะ พี่สวยเลยนะพี่นะสวยชัดเจนเลยนะคะ เปิดราคาไว้600บาทนะคะ พี่เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่600บาท องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญของหลวงพ่อบุตรนะคะ พี่วัดใหญ่บางปรากฏนะคะ ปี2498นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อบุตรนะคะ วัดใหญ่นะคะ วัดใหญ่บางปรากฏนะคะพี่ เป็นเหรียญเสมานะคะ นี่สภาพเหรียญนะคะ ใบหน้าใบตานะพี่นะ สวยคมชัดเลยนะคะ พี่ชัดเจนเลยนะคะ เส้นสายลายยันต์อักษรอักขระนี่คมชัดนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อบุตรวัดใหญ่บางปรากฏนะคะ ปี2498นะคะ พี่เปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะ พี่องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ วัดไร่ขิงนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณวัดไร่ขิงนะคะ พี่นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่า เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ สภาพเหรียญนะคะ พี่หล่อโบราณเก่านี่มีรอยคราบบงคราบเบ้าชัดเจน เปิดราคาไว้700บาทนะพี่นะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่เหรียญหล่อโบราณวัดไร่ขิงนะคะ700บาท องค์ต่อไปนะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเดิม เป็นหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ พี่ เป็นหล่อโบราณเก่าสภาพเก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ นี่พี่ดูสภาพนะคะ สภาพองค์พระนะคะ ชัดเจนเลยนะพี่นะ สภาพชัดเจนเลยนะคะ นี่หล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่หล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะคะ800บาท องค์ต่อไปนะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่าองค์นี้ จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะสภาพเนื้อแก่งเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่นี่ เนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนเลย เนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนเลยนะคะพี่สมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเก่านะคะสภาพเนื้อแก่งเลยนะคะพี่องค์นี้ สภาพเนื้อเก่งๆเลยนะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่สมเด็จนะคะองค์ต่อไปนะคะนี่เลยอันนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญ เจ้าอธิการศิลป์นะคะปี2483นะคะพี่ เป็นเหรียญเก่านะคะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณนะพี่นะเหรียญนี้นะคะนี่เหรียญอธิการศิลป์นะคะปี2483นะคะพี่เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะนี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญเจ้าอธิการศิลป์นะคะปี2483นะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท สนใจองค์ไหนนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติม ทักไลน์กันมาได้เลยนะคะองค์ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะวัดนางหนูนะคะพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะปี2478นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะพี่วัดนางหนูนะคะนี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บ พี่ดูสภาพเหรียญแล้วกันเนาะนี่เลยนะคะชัดเจนเลยนะพี่นะเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะ เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูนะคะปี2478นี่เลยนะพี่นะสภาพเหรียญนะคะเปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูนะคะ800บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญเสมานะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูง เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะพี่สภาพเหรียญนี่สวยสมบูรณ์คมชัดนะคะพี่นี่เลยนะคะนี่ใบหน้าใบตานะคะชัดเจนนะพี่นะใบหน้าใบตานี่ชัดเจนเลยนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะปี2467นะคะ ปี2467นะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท สนใจองค์ไหนนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ องค์ต่อไปนะคะนี่เลยอันนี้จะเป็น เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะพี่ไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจินะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะพี่ เป็นหล่อโบราณเก่านะคะนี่สภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่รูปหล่อโบราณเก่านะคะ จะมีรอยคราบเบ้าด้านใต้ฐานจะมีรอยยันนะคะนี่เลย เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ700บาทนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะของคนพร้อมรับนะคะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นปิดตาของหลวงพ่อทับนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะองค์นี้ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์สภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่สภาพเก่าเก็บจริงๆนะคะองค์นี้นะคะนี่ พี่ดูสภาพพระนะคะ สภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เปิดราคาไว้700บาทนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้700บาท ปิดตาหลวงพ่อทับนะคะสภาพเก่าเก็บเลยนะพี่ องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะองค์นี้นี่สภาพแห้งเก่าเลยนะพี่นะนี่องค์พระนี่แห้งเก่าๆเลยนะพี่นะ แห้งเก่าสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะองค์นี้ นี่เลยนะคะนี่สภาพนะคะ สภาพเก่าแห้งเลยนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สามเหลี่ยม เปิดราคาไว้700บาทนะคะองค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญอุปชาเหรียญพระอุปชาเกิดนะคะ วัดสะพานนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะพี่ เป็นเหรียญกลมนะคะพระอุปชาเกิด เป็นเหรียญรูปไข่นะคะพี่ไม่ใช่เหรียญกลมนะคะเป็นเหรียญรูปไข่พระอุปชาเกิดนะคะวัดสะพานนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญอุปชาเกิด เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็น ปกลพบุรีนะคะพี่เนื้อชินสนิมแดงนะคะเป็นปกลพบุรีพระกุพระเก่านะคะสภาพพระนี่ชัดเจนนะพี่นะ เนื้อชินสนิมแดงนะคะมีรอยคราบดงคราบดินติดอยู่ ชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่เนื้อชินสนิมแดงนะคะสภาพเก่าเก็บเลยนะพี่ เป็นพระกุพระเก่านะคะนี่นะคะนี่ เป็นพระกุพระเก่านะคะพี่ปกลพบุรีเนื้อชินสนิมแดงนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่กุลพบุรีนะคะ800บาทนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะองค์ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จเก่าองค์นี้เนื้อแห้งเก่า สภาพแห้งเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่สภาพแห้งๆเลยนะพี่ เนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนนะคะพี่ เป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นะคะนี่สภาพเนื้อหามวลสาร ชัดเจนนะคะสวยสมบูรณ์นะพี่นะสมเด็จนะคะ สภาพสวยเลยนะพี่สมเด็จองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่สมเด็จเนื้อแห้งๆแบบนี้นะคะพี่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะองค์ต่อไปนะคะจะเป็น ท่ากระดานนะคะพี่อันนี้จะเป็นท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะคะเนื้อชินสนิมแดงนะคะจะมีปิดทองเก่าๆไว้นะพี่นะองค์นี้นะคะ จะมีรอยปิดทองเก่าๆไว้นะคะพี่เป็นเนื้อ เป็นท่ากระดานนะคะพี่เกตตรงนะคะ เป็นพระท่ากระดานเกตตรงนะคะนี่เลย เป็นพระท่ากระดานเกตตรงนะคะเนื้อชินสนิมแดงเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่องค์นี้นะคะสนใจนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะ800บาท องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ปี2463นะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบเกจินะคะพี่ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบเกจิอาจารย์นะคะเป็นเหรียญเก่า เนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะปี2463นะคะด้านหลังเขียนว่าไว้เป็นที่ระลึกนะคะพี่ไม่ทราบเกจิเหมือนกันนะคะหลวงพ่ออะไร พี่ FC ท่านใดทราบก็ช่วยปิดให้หน่อยเนาะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะ นี่เลยนะคะพี่องค์ต่อไปนะคะจะเป็น เหรียญพรมสี่หน้านะคะพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่เป็นเหรียญพรมสี่หน้าสภาพสวยเลยเป็นเหรียญสภาพตึงสวยคมชัดนะคะพี่นี่เลยนะคะ เหรียญพรมสี่หน้านะคะพี่ตึงสวยสมบูรณ์นะคะด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังนะคะนี่จะมีรอยจงรอยจานนะคะชัดเจนนะคะพี่ มีรอยจานชัดเจนเลยนะคะพี่เป็นเหรียญพรมสี่หน้านะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะคะองค์นี้ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะเก็บขอบข้างแบบนี้เลยนะคะนี่ เนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนเลยนะคะ สมเด็จวัดเกต7ชั้นนะคะพี่เป็นสมเด็จวัดเกต7ชั้น อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะนี่เลย สภาพนะคะ เนื้อหามวลสารสาระนี่ชัดเจนนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณเก็บขอบข้างแบบนี้ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ800 บาทนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะสนใจองค์ไหนขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะเพื่อความชัดเจน ขอบคุณพี่ FC นะคะที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะ